ตอนที่สี่ พื้นที่ว่างรอบอาคาร ตึกแถวและห้องแถว ความเดิมตอนที่แล้วได้กล่าวถึงความหมายของที่ว่างและระยะของที่ว่างโดยรอบอาคารบ้านพักอาศัยไว้ ซึ่งท่านเจ้าของบ้านบางท่านอาจจะมีความต้องการที่จะสร้างตึกแถวหรือห้องแถว ซึ่งระยะร่นโดยรอบอาคารมีข้อกำหนดที่แตกต่างกันออกไป
ตึกแถวหรือห้องแถว หมายถึง อาคารที่ก่อสร้างต่อเนื่องกันเป็นแถวยาวตั้งแต่สองคูหาขึ้นไป โดยมีผนังแบ่งอาคารออกเป็นคูหา ซึ่งที่ว่างโดยรอบอาคารสำหรับตึกแถวหรือห้องแถว ตามกฎกระทรวงฉบับที่ ห้าสิบห้า ข้อ สามสิบสี่ กำหนดไว้ว่า ด้านหน้า สำหรับกรณีที่ด้านหน้าไม่ติดกับถนนสาธารณะ จะต้องมีที่ว่างกว้างไม่น้อยกว่า หก เมตร สำหรับกรณีที่ด้านหน้าติดกับถนนสาธารณะ ที่ว่างจะขึ้นอยู่กับความกว้างของถนนสาธารณะ ที่จะพูดถึงกันในตอนต่อไป ด้านหลัง ด้านหลังของตึกแถวหรือห้องแถว จะต้องมีที่ว่างกว้างไม่น้อยกว่า สาม เมตร เพื่อให้ด้านหลังมีทางเดิน ซึ่งวัตถุประสงค์สำคัญของที่ว่างด้านหลังคือ ใช้เป็นทางหนีไฟเพื่อความปลอดภัยของผู้อยู่อาศัยนั่นเอง ด้านข้าง กรณีที่ตึกแถวหรือห้องแถวที่สร้างถึง สิบ คูหา หรือยาวรวมกันเกิน สี่สิบ เมตร จะต้องมีที่ว่างกว้าง สี่ เมตรขึ้นไป ยาวตลอดความลึกของตึกแถวนั้น ขวางคั่นไว้ ถ้าที่ว่างดังกล่าวน้อยกว่า สี่ เมตร จะไม่ถือว่าเป็นที่ว่าง กรณีที่ด้านข้างอยู่ใกล้กับที่ดินของผู้อื่น จะต้องมีที่ว่างกว้างไม่น้อยกว่า สอง เมตร ซึ่งที่ว่างโดยรอบตึกแถวหรือห้องแถว ระหว่างอาคารสองชุด ตามกฎหมายระบุไว้ว่า ห้ามสร้างเป็นรั้ว กำแพง บ่อน้ำ บ่อพักขยะ ให้ที่ว่างดังกล่าวสามารถใช้ประโยชน์เรื่องความปลอดภัย การป้องกันอัคคีภัย และอำนวยความสะดวกอื่นๆ หากเจ้าของบ้านท่านใดต้องการทราบที่ว่างโดยรอบอาคารสำหรับอาคารประเภทอื่นๆ เช่น บ้านแฝด โรงงาน คลังสินค้า สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในกฎกระทรวงฉบับที่ ห้าสิบห้า ข้อ สามสิบแปด และ สามสิบเก้า นะครับ